HAVAL H six ครับลูกค้าบอกว่าอาการเดิมเนี่ยขับไปแล้วรู้สึกว่ามันย้วยครับผมเข้าโค้งแล้วมันก็ส่ายอ่ะลูกค้าเลยบอกไม่มั่นใจว่ะเราก็เลยได้ทำการจัดให้ครับเป็นสปริง YSS Comfort ครับสวัสดีครับผมเจิดรอบจัดครับวันนี้อยู่ที่ร้าน AUTOQUIKS สาขาวิภาวดีรังสิตครับผมวันนี้ครับมีรถมาให้เราทำครับ HAVAL H six ครับโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้เป็นที่น่าสนใจในท้องตลาดมากๆครับว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะมีโช้คครับเมื่อไหร่ว่ามันจะมีสปริงออกมาครับวันนี้ครับมีมาแล้วครับจากทาง YSS ครับผมนะก็เป็นสปริงของทาง YSS ในรุ่น Comfort ครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะลูกค้าออกป้ายแดงมาเมื่อวันอาทิตย์นะครับขับมาแค่ประมาณยี่สิบ สิบเก้าจุดเจ็ดกิโลยี่สิบกิโลแล้วกันนะครับมาเปลี่ยนที่เราเลยนะครับก็ลูกค้าบอกว่าอาการเดิมเนี่ยขับไปแล้วรู้สึกว่ามันย้วยครับผมนะมันขับไปแล้วมันย้วยเข้าโค้งมันก็แบบเข้าโค้งแล้วมันก็ส่ายอ่าลูกค้าก็เลยบอกไม่มั่นใจว่ะลูกค้าก็เลยทักเข้ามาในเพจ AUTOQUIKS ครับผมเราก็เลยได้ทำการจัดให้ครับเป็นสปริง YSS Comfort ครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเลี้ยวนะครับผมนะบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หน้าตานะครับ หน้าตาก็นะครับเป็นสปริง Comfort สีขาวนะครับอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็สปริงหลังสปริงหน้าครับผมก็ในเซตนี้ก็คือเราจะใส่กับโช้คเดิมรถนะครับนะใส่โช้คเดิมรถนะครับก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเลี้ยวมากขึ้นเพิ่มความเฟิร์มของรถมากขึ้นครับนะจะลดอาการย้วยลงไปนะครับเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับการติดตั้งสปริง YSS Comfort กับ HAVAL H six ครับผมนะนะครับตอนนี้ก็กำลังตั้งศูนย์อยู่นะครับมาทำที่ AUTOQUIKS นะครับผมเจิดจัดให้ครับตั้งศูนย์ฟรีนะครับค่าแรงฟรีนะครับผมสปริงเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับนะก็จะเพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้งในการเลี้ยวนะครับและเสริมสมรรถนะของรถยนต์ได้เป็นอย่างดีครับผมนะไม่มีอาการย้วยแน่นอนครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้ที่เพจ AUTOQUIKS ครับนะขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเจอจะเป็นคนตอบให้เองครับผมนะหรือโทรหาเจอครับโทรเข้ามาคุยกันครับที่ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก แปด ศูนย์ แปด เก้า แปดครับผมหรือโทรหาคุณอาร์มครับที่ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า ห้า แปดครับผมเดี๋ยวจะเป็นคนตอบคำถามให้ทุกท่านเองครับสำหรับลูกค้า HAVAL ท่านใดสนใจนะครับผมนะ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ